ใครมาส่งของแต่เช้าแม่ โอ้ย 7 โมงเช้าเนี่ย
น้องเบส คำสิงห์จ้า
อะไร เบสส่งอะไรมา เขาส่งอะไรมาแม่ ผ่านอะไรมา
ส่งแกร็บมาค่ะ
ไหนดูสิ
ไง
มาเปิดดูกัน แล้วเช้ามากนะครับทุกคน แล้วเช้าจริงๆ ไหนดูสิ เราจะมา Open Unbox แม่ มันเป็นยังไงมายังไงนี่
ทำไมกล่องเล็กจังเลย
มาเป็นถุงเลยอะ แล้วกล่องเลอะเวอร์มาก ค่ากล่องไปแล้ว 1,000
กล่องเวอร์จริง
เฮ้ย ใหญ่มาก เมื่อวานนี้นางบอกว่านางซื้อมาให้ แม่ได้แล้ว จบ ขอบคุณนะครับ แก้วอย่างนี้นะครับ สีดำๆ กินน้ำจุกๆ ตอนแรกนางซื้อแก้วมาจากจีนให้ เป็นสีแบบออกชาไทย เป็นของไชน่า เป็นของจีนนะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้นางก็กินแบบเนี้ยในไลฟ์สด เป็นแก้วเหมือนกันกับนางเลย มันจะเหมือนกันคนละใบอะฮะ นี่นะครับ ขอบคุณนะครับ เธอตื่นเช้ามากเบส